สะเดา สมุนไพรรสขมประโยชน์เยอะ ช่วยบำรุงหัวใจกระตุ้นภูมิคุ้มกัน สะเดาเป็นไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องของสรรพคุณทางยา และเป็นต้นไม้ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วน ต้นสะเดาเป็นต้นไม้ที่มีอิทธิพลต่อชาวอินเดียเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านเรื่องของความเชื่อทางศาสนา และการรักษาโรค รวมไปถึงประโยชน์การใช้สอย จากหลักฐานอ้างอิงในพุทธประวัติเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อน มีการบันทึกเอาไว้ว่า ต้นสะเดาหรือว่าต้นนิมผะ เป็นต้นไม้ที่มีความเกี่ยวข้องกับทางศาสนา ตามพุทธประวัติกล่าวว่า พุทธเจ้าได้นำต้นสะเดามาใช้ประโยชน์ในเชิงรักษาโรคมากมาย อีกทั้งยังพบหลักฐานในตำราสมัยอินเดียโบราณอีกด้วยว่ามีการใช้ประโยชน์จากต้นสะเดาในเชิงการแพทย์ในหลายกรณี ด้วยเหตุผลนี้ ต้นสะเดาจึงเป็นต้นไม้แห่งยา เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข สุขภาพดีจนถึงทุกวันนี้ สะเดา สรรพคุณทางยาที่หาได้จากทุกส่วน สะเดาไทยมีด้วยกันสองชนิดคือ สะเดายอดเขียวและสะเดายอดแดง ซึ่งสะเดายอดเขียวจะมีความขมน้อยกว่า บางต้นอาจขมน้อยจนเชื่อได้ว่าเป็นสะเดาหวาน หรือว่าสะเดามัน แต่สำหรับสะเดายอดแดงจะมีความขมมากกว่าและเกือบทุกส่วนของต้นสะเดาล้วนมีสรรพคุณทางยาดังนี้ หนึ่ง ใบอ่อน แก้โรคผิวหนัง ปรับสมดุลน้ำเหลือง รักษาแผลผุพอง สอง ใบแก่ บำรุงธาตุและช่วยย่อยอาหาร สาม ก้าน แก้ไขบำรุงระบบน้ำดี แก้ร้อนใน กระหายน้ำ บำรุงสุขภาพในช่องปาก สี่ ดอก แก้พิษโลหิต บรรเทาอาการเลือดกำเดาไหล แก้ริดสีดวง บรรเทาอาการคันคอ บำรุงธาตุไฟ ห้า ผล ใช้บำรุงหัวใจเป็นยาระบาย แก้อาการหัวใจเต้นผิดปกติ หก ผลอ่อน ช่วยเจริญอาหาร ฆ่าพยาธิ แก้ริดสีดวง แก้ปัสสาวะขัด เจ็ด เปลือกต้น เป็นยาขมเจริญอาหาร แก้ไข บิดมูกเลือด แก้ท้องร่วง แก้กระษัย หรือโรคซูบผอมแห้งแรงน้อย ลดเสมหะ แก้อาการท้องเดิน แก้ท้องบิด แก้มูกเลือด แปด แก่น แก้คลื่นไส้อาเจียน แก้ไข้จับสั่น บำรุงโลหิต บำรุงธาตุไฟ เก้า ราก แก้เสมหะในลำคอ แก้เสมหะที่เกาะแน่นในทรวงอก สิบ ยาง ใช้ดับพิษร้อนและถอนพิษไข้ สิบเอ็ด กะพี้สะเดา ใช้บำรุงน้ำดี สิบสอง เมล็ดสะเดานำมาสกัดเป็นน้ำมันสะเดาบริสุทธิ์ใช้บำรุงผิวพรรณและเส้นผม สะเดาขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งยา ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่า แค่สะเดาต้นเดียวก็สามารถบำรุงสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงได้ เห็นได้จากสรรพคุณดังนี้ หนึ่ง ช่วยดีท็อกซ์ล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย ใบสะเดาเมื่อนำมาต้มในน้ำร้อน ใช้จิบอย่างน้อยวันละครั้งก็จะช่วยให้เลือดสะอาด เป็นการล้างสารพิษในเลือด กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สิบสอง รักษาโรคผิวหนัง สารเกดูนิน และนิมโบลินี ในใบและเมล็ดสะเดามีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียและเชื้อไวรัสสูง ดังนั้นจึงสามารถบรรเทาอาการของโรคที่เกิดจากเชื้อรา เชื้อไวรัส และแบคทีเรียได้ผลอย่างชะงัก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราตามเท้า เล็บมือ เล็บเท้า กากเกลื้อน เริม แผลจากโรคสะเก็ดเงิน เชื้อแบคทีเรีย หัด ลมพิษ ผดผื่นคัน หูด และอีสุกอีใส สาม แก้ไข้มาลาเรีย สารเคมีกลุ่มลิโมนอยด์ ได้แก่ สารเกดูนีและนิมโบลิดี ในใบและเมล็ดสะเดาสามารถยับยั้งเชื้อซึ่งเป็นเชื้อไข้มาลาเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ โรคไขข้อ ขอบใบสะเดา เมล็ดสะเดาและเปลือกต้น เป็นส่วนที่นำมาใช้เป็นยารักษาโรคไขข้อ โดยช่วยลดอาการปวดและบวมในข้อ ซึ่งอาจนำมาสกัดเป็นน้ำมันใช้ทาบริเวณที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ และอาการปวดหลังช่วงล่าง หรือนำใบมาต้มเป็นน้ำดื่มเพื่อรักษาอาการของโรคครูมาตอยด์ โรคเกาต์ โรคกระดูกพรุน ห้า บำรุงธาตุ บำรุงน้ำดี ช่วยย่อยอาหาร ใบสะเดาสามารถนำมาเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยได้ เป็นการต้ม ตุ๋น ให้ร่างกายผลิตน้ำดี เพิ่มปริมาณน้ำดี ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งน้ำดีที่ถูกสารกระตุ้นออกมานั้น ช่วยย่อยอาหารประเภทไขมันได้ดีขึ้นด้วย หก บำรุงสุขภาพช่องปาก ตามตำราอายุรเวทแล้ว สะเดาเป็นพืชที่มีสรรพคุณบำรุงเหงือกและฟัน จึงนิยมนำมาสกัดเป็นส่วนผสมในยาสีฟันทั่วไป จึงช่วยรักษาโรคละมะนาด โรคเลือดออกตามไรฟัน โรคเหงือก และลดอาการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก เจ็ด ช่วยให้เจริญอาหาร การนำสะเดามาช่วยเพิ่มน้ำดีทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น จึงทำให้เราเจริญอาหารตามไปด้วย นอกจากนี้ความขมของสะเดาก็ยังช่วยให้เจริญอาหารได้เช่นเดียวกัน แปด ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเนื้องอกและมะเร็ง มีบทวิจัยบางชิ้นเผยว่าสารฟอลิแซคคาไรด์และสารลิโมนอยด์ที่พบในเปลือกใบและผลสะเดา มีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเนื้องอกและมะเร็งได้ โดยไม่ก่อผลข้างเคียงใดๆ เก้า คุมกำเนิด ตามตำราแพทย์อายุรเวชบันทึกไว้ว่ามีการใช้น้ำมันสะเดาเพื่อการคุมกำเนิดในผู้หญิงและผู้ชาย โดยลักษณะวิธีการใช้จะต่างกัน สำหรับผู้หญิงนั้นจะใช้น้ำมันสะเดา ชุบสำลีทาบริเวณปากช่องคลอดเพื่อชะลอการปฏิสนธิกะไข่ โดยจะฆ่าเชื้ออสุจิให้ตายภายใน สามสิบ วินาที ส่วนผู้ชายจะฉีดเข้าไปที่ท่ออสุจิเพื่อยับยั้งการปล่อยอสุจิที่ออกมานานประมาณ สี่ ชั่วโมง สิบ บำรุงไขข้อ สะเดาช่วยบำรุงกระดูกและไขข้อต่างๆในร่างกายของเราและยังช่วยบรรเทาอาการ โรคในอาการกลุ่มปวดเรื้อรังอีกด้วย สิบเอ็ด ป้องกันเบาหวาน สะเดามีรสชาติขม สามารถรักษาโรคเบาหวานได้ โดยจะช่วยยับยั้งการผลิตอินซูลินได้ร้อยละ ห้าสิบ และยังช่วยปรับสมดุลความอยากอาหารได้อีกด้วย สิบสอง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันโรค สะเดามีดีท็อกซ์สารพิษในกระแสเลือดทำให้สามารถเลือด ไหลเวียนได้ในร่างกายได้มากยิ่งขึ้น ลดอาการติดเชื้อในร่างกาย ต้านโรคหวัดได้ดี สิบสาม ลดอาการติดเชื้อในช่องคลอด น้ำมันสะเดาสามารถช่วยลดการติดเชื้อราในช่องคลอดได้ แต่อาจมีผลข้างเคียงคือหากใช้เป็นเวลานานจะมีโอกาสตั้งท้องยากยิ่งขึ้น สิบสี่ บำรุงหัวใจ ตามตำราแพทย์พื้นบ้านระบุว่าผลของต้นสะเดาหากนำมาต้มใช้จิบกินดื่มอย่างน้อยวันละครั้งจะมีสรรพคุณช่วยขยายหลอดเลือดทำให้อาการไหลเวียนของเลือดเป็นปกติ ปรับสมดุลสภาวะอัตราการเต้นของหัวใจให้เป็นปกติ หัวใจจึงจะแข็งแรง ทั้งนี้สะเดาขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งยา พระพุทธเจ้าได้นำต้นสะเดามาใช้ประโยชน์ในเชิงรักษาโรคมากมาย ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าแค่สะเดาต้นเดียวก็สามารถช่วยบำรุงให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงได้